จากการเริ่มต้นสู่ความสำคัญ พัฒนามาเป็นคุณค่าในงานโฆษณา ไม่มีความสงสัยในศิลปะแขนงนี้ มือเก่านับร้อยชีวิต เดินนำหน้าสร้างรอยเท้าไว้ให้ แต่เพื่อให้ประวัติศาสตร์ยังคงอยู่อย่างมีคุณค่า ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของสายเลือดใหม่ ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วงการ ซึ่งไม่เพียงแต่จะรักษาไว้ให้คงอยู่ แต่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม ไม่แพ้บุคคลระดับตำนานที่เคยสร้างไว้
สมัยก่อนโฆษณามันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยคนมีสิทธิ์เลือกที่จะไม่ดูโฆษณาได้
ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ต้องบอกว่าเปิดตำราไม่ทัน มหาวิทยาลัยสอนไม่ทัน อาจารย์เปิดตำราสอนไม่ทัน เพราะว่ามันเป็นโลกที่เป็นโลกใหม่จริงๆ
สิ่งที่ผ่านมาเราแสดงให้สังคมวงการเห็นว่าเราเป็นสัตว์พันธุ์ที่ปรับตัวได้เป็นอย่างดี และผมเชื่อว่าความศักยภาพตรงนี้ เมื่อเจอความท้าทายเมื่อเราต้องการจะเปลี่ยนและปรับไม่ได้เนี่ยเราก็น่าที่จะมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับโลกใหม่ได้
โลกไม่เคยหยุด วงการโฆษณาก็ไม่เคยอยู่นิ่ง แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือ ช่วงเข้าสู่ยุค 90 เกือบทั่วทุกมุมโลก เชื่อมต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ต เลยทำให้เกิดสื่อใหม่ๆ มากมาย มีช่องทางใหม่ๆ เพิ่มขึ้น และปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ในเมื่อสื่อดิจิทัลกำลังจะมีอิทธิพลเหนือพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ทิศทางการทำงานของคนโฆษณาก็ต้องเปลี่ยนไป
เดิมเนี่ยเราเคยอยู่ในยุคของสื่อ ที่แน่ใจได้ว่าเราไม่ต้องสนใจสื่อเขาจะบอกมาแล้วว่ามีคนดูเท่าไหร่ สิ่งที่เราทำวงการโฆษณาทำเราก็มักที่จะให้ความสำคัญกับการให้ข่าวสารวันนี้มาถึงยุคที่จะต้องทำเป็นศิลปะแห่งการเข้าถึงเพราะฉะนั้นบทบาทของการที่เราเคยที่จะให้ข่าวสารในยุคเดิมๆเนี่ย แล้วคนโอ้โหตื่นเต้นเนี่ยหนึ่งไม่ตื่นเต้นสองอย่ามาพูดเลยฉันรู้ดีกว่า
คนโฆษณาต้องทำความเข้าใจเขา ต้องเข้าใจพฤติกรรมว่าเขาเข้ามาในโลกออนไลน์เขาอยากได้อะไร เขาคงไม่ได้มาดูโฆษณา หรือว่าเขาอาจจะรำคาญโฆษณาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะเข้าถึงผู้คนเหล่านี้มันสำคัญมากๆเลยว่าคุณจะเข้าไปยังไงที่จะไปทำความเข้าใจเขาก่อน ไปเห็นพฤติกรรมเขาก่อน คุณจะเข้าไปแล้วเกะกะแล้วไปแบบเป็น ตัวน่ารำคาญที่คุณจะมาพูด ขายของอยู่บนโลกออนไลน์ของฉันในขณะที่ฉันจะคุยกันเหรอ ไม่ใช่ คุณต้องสร้างความสัมพันธ์ คุณต้องเป็นเพื่อน คุณต้องเป็นครู คุณต้องเป็นพี่เป็นน้องกับเขา ที่สุดแล้วเนี่ยเราจะต้องนึกถึงว่าคอนเทนต์เป็น king ก็จริง แต่วันนี้ ผู้บริโภคมีอาวุธมีสื่ออยู่ในมือนะคะ เขาสามารถที่ จะฆ่าแบรนด์หรือสร้างแบรนด์ได้ ถ้าแบรนด์แบรนด์นั้นน่ะไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและที่ มีชีวิตมีคุณค่ากับชีวิตเขาได้
ธุรกิจยุคเก่า เริ่มต้นจากเอาสินค้าเป็นตัวตั้ง จากนั้นตั้งราคา หาแหล่งขาย แล้วโฆษณาเพื่อให้เกิดความจดจำ กาลเวลาผ่านมาในยุคปัจจุบัน โดยตั้งต้นจากหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมายก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนั้น นักโฆษณาก็ต้องคิดค้นเทคนิคใหม่ๆ เพื่อให้การทำงานได้ประสิทธิภาพมากที่สุด
ในสมัยแรกๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่คงจะต้องให้ information ต้องให้รายละเอียดคุณต้องให้ข้อมูลข่าวสาร ให้กับทางด้านของลูกค้าให้ถูกต้องและแม่นยำโดยที่ใช้ทางด้านของตัว creativity เนี่ยเป็นตัวที่จะตอกย้ำให้เขาเกิดการจดจำมากขึ้น เป็นตัวที่จะต้องบอกถึงเหตุผล มากกว่าอารมณ์ ว่าทำไมคุณควรที่จะใช้สินค้าหรือบริการนั้นๆ เช่นยาสีฟันของคุณมันมีฟลูออไรด์น้ำมันอันนี้ดีกว่าอันนั้นเพราะอะไร ขณะเดียวกันแล้วตัว Creative จะเป็นตัวที่จะบอกถึงความแตกต่างได้ แต่ว่า เรื่องของตัวรายละเอียดของสินค้าหรือบริการ ต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
การเดินทางของงานโฆษณาตลอดกว่า 100 ปี ในประเทศไทยมีทั้งจุดพีคช่วงซบเซา แต่ต้องยอมรับเลยว่า ไม่ว่าสภาพสังคมจะเป็นอย่างไร อุตสาหกรรมโฆษณาจะดีหรือไม่ดีนั้น สิ่งที่คนโฆษณาต้องการ ในผลงานที่เผยแพร่ออกไป ก็คือต้องการสร้างคุณภาพชีวิต ยกระดับสังคมให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
ไม่น่ามีสูตรสำเร็จนะคะว่าควรจะเป็นในรูปแบบแบบไหนขึ้นอยู่กับโจทย์มากกว่าค่ะว่าโจทย์นั้นเหมาะกับวิธีการเล่าเรื่องแบบไหนมันต้องกลับไปมองตัวเองมากกว่าว่าเอ๊ะเราเป็นอย่างนั้นไหมถ้าโฆษณาทำหน้าที่ที่ทำให้เขาฉุกคิดได้ว่าเออนี่เป็นตัวเรานี่แล้วเราจะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่ามันก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาไม่เริ่มเปลี่ยนแปลง
อาชีพโฆษณาเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่ในวงของคนโฆษณามืออาชีพเท่านั้น โฆษณาเนี่ยสามารถใครก็สามารถทำได้นะครับ แล้วถ้าเกิดสื่อเนี่ยรับออกไปถ่ายทอดเมื่อไหร่เนี่ยโฆษณาก็ออกไป เพราะฉะนั้นในบางครั้งเราก็จะเห็นว่ามันมีโฆษณาซึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นโฆษณาที่ได้มาตรฐาน หรือโฆษณาที่ไม่ได้แคร์ต่อสังคม นะฮะและสิ่งแวดล้อมหรืออย่างไรก็ตามเนี่ยออกไปพอสมควร ซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในระดับหนึ่ง เพราะว่าความสำคัญของวงการโฆษณาต่อสังคม ก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนว่า สอดคล้องกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณค่าของงานโฆษณาในสังคมไทย หากจะเปรียบก็น่าจะเหมือนกับการปิดทองหลังพระ เพราะน่าจะเกือบทั้งประเทศที่คิดว่า ศิลปะแขนงนี้มุ่งเน้นแต่ขายของ แต่ถ้ามองให้ลึกถึงแก่นแท้ ก็มีงานโฆษณามากมาย ที่สร้างความเปลี่ยนแปลง และปรับทัศนคติของผู้คนในสังคม และประวัติศาสตร์ของงานโฆษณาหลังจากผ่านมาครบศตวรรษ ควรจะต้องจารึกไว้ว่า ศิลปะโฆษณาเป็นสื่อที่สร้างสรรค์และทรงคุณค่าในสังคมไทย ไม่แพ้ศิลปะแขนงอื่น